ในบริเวณนี้มีวัดอยู่สี่วัด คือ หนึ่ง วัดลังกา วัดนี้เป็นสาขาของสมาคมมหาโพธิ์ เลขานุการของสมาคมเป็นพระ ทำหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาทั่วโลก สอง วัดพม่า สาม วัดจีน วัดนี้ นายโอบุญโฮ เจ้าของห้างขายยาตาเสือเอ็งอันตอง เป็นผู้อุปการะ พระที่วัดนี้มาจากปักกิ่ง สี่ วัดพราหมณ์ วัดนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆพระเจดีย์ที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างไว้ เวลานี้ยอดหักพังลงมา เหลือสูงประมาณแปดวา สถานที่นี้ปรากฏว่าเคยมีพระบรมธาตุ แต่บัดนี้ได้นำเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองกันกาตา ได้พักอาศัยเที่ยวสำรวจดูบริเวณนี้อย่างถี่ถ้วน ก็เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพระพุทธเจ้าได้เคยทรงแสดงธรรมจักรจริง สถานที่พระองค์นั่งแสดงก็ปรากฏอยู่ มีวิหารอยู่แห่งหนึ่งหักร้าง จารึกชื่อผู้สร้างไว้ว่ามหาราชา มีแท่นหินแห่งหนึ่ง ขนาดโตประมาณครกตำข้าว สูงประมาณเจ็ดศอก หักออกไปท่อนหนึ่งแล้ว ขณะนี้มีปรากฏอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ มีพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่ง มีศิลาจารึกว่า อโศกมหาราชาเป็นผู้สร้าง หน้าตักกว้างประมาณหนึ่งศอกคืบ ยาว มีความสูงตามส่วนของรูป สวยงามมาก สร้างด้วยหิน เมื่อได้สำรวจดูพอรู้เรื่องรู้ราวพอสมควร ก็เลยเดินทางออกจากเมืองพาราณสี กลับลงมาพุทธคยา ที่เมืองพุทธคยานี้มีที่พักในเมืองแห่งหนึ่ง เป็นสาขาของพุทธสมาคม พอลงจากรถไฟแล้วก็ขึ้นรถม้าวิ่งไปตามถนน เมืองนี้เป็นเมืองที่ราบรื่นกว้างขวาง มีภูเขาดินเป็นเนินสูง มีแม่น้ำใหญ่สายหนึ่งชื่อเนรัญชรา แต่ตื้นเขิน มีน้ำตลอดปี แม้ในฤดูแล้งก็มีน้ำไหลผ่านอยู่เสมอ ตรงกลางเมืองเป็นสันเนิน ที่กลางสันเนินนี้เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้เคยไปประทับเรียกว่านิโครธาราม และมีเทือกเขาบ้านของนางสุชาดาอยู่ในแถวนี้ ต่อจากนั้นไปเป็นแม่น้ำอโนมา แม่น้ำนี้กว้างใหญ่เต็มไปด้วยทราย ในฤดูแล้งเวลาน้ำแห้งแลดูเหมือนทะเลทราย มีน้ำไหลนิดๆ เดินทางวกกลับคืนแม่น้ำเนรัญชรา มาได้สักหน่อย ก็ถึงพระเจดีย์แห่งหนึ่ง มีต้นทองกวาวขึ้นอยู่เป็นกลุ่มๆ ที่ตรงนี้เรียกว่ามุจลิน คือสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้า ในสมัยกลางนาคปก ในระหว่างบริเวณต้นโพที่พระองค์ตรัสรู้มีพระพุทธรูปแกะด้วยหิน มีพระเจดีย์เก่าเล็กๆแกะด้วยหินมากมาย มีเจ้าลัทธิต่างๆไปนมัสการมิได้ขาด พักแรมอยู่ที่เมืองพุทธคยาพอสมควร ก็ได้กลับมาเมืองกันกาตา พักอยู่ที่ นาลันทะสแควร์ Buddhist Temple ได้พักอยู่พอสมควรแล้ว ก็ได้ร่ำลาเพื่อนฝูงที่สนิทสนมคุ้นเคย กลับลงเรือที่ท่าเมือง กันกาตา ในเดือนมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปลายปี ในตอนนี้ไอมหาสงครามโลกครั้งที่สองกำลังคลุกรุ่น ใกล้จะถึงจุดระเบิด ขึ้นไปทางประเทศเยอรมัน ได้ได้เห็นเรือรบ วิ่งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียหลายลำ ได้มองเห็นเวลาเรือแล่นผ่านมา นอนอยู่ในเรือกลางมหาสมุทรอินเดียสองคืนสามวัน ก็ถึงท่าเรือเมืองย่างกุ้ง ได้ขึ้นไปพักบนพระเจดีย์ชเวดากอง ได้ไปเยี่ยมโยมที่เคยมีอุปการะ ได้พักอยู่พอสมควรแล้ว ก็ออกเดินทางกลับประเทศไทยโดยทางรถไฟ สมัยนั้นเครื่องบินโดยสารยังไม่มี จึงต้องเดินทางกลับตามเส้นทางสายเดิม เมื่อถึงอำเภอแม่สอดรู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางข้ามเขา จึงได้ติดต่อซื้อตั๋วโดยสารเครื่องบินไทยที่อำเภอแม่สอด ขึ้นเครื่องบินจากอำเภอแม่สอด มาลงที่จังหวัดพิษณุโลก จับรถไฟจากจังหวัดพิษณุโลกไปจังหวัดอุตรดิตถ์ พักอยู่ที่วัดสัญญพงศ์ ได้ไปเยี่ยมญาติโยมและศิษย์เก่าพอสมควรแล้ว ได้ออกเดินทางไปพักอยู่ที่พระแท่นศิลาอาสน์ เป็นเวลาพอสมควรแล้วก็ขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพ พักที่วัดสะปทุม ต่อจากนั้นได้เดินทางกลับไปจำพรรษาที่จังหวัดจันทบุรีอีกตามเคย ได้จำพรรษาอยู่ในจังหวัดจันทบุรีเป็นเวลานานถึงสิบสี่พรรษา จนเกือบถือได้ว่าเป็นบ้านของตนเอง ปัจจุบันนี้มีสำนัก ที่ได้จัดตั้งขึ้นในจังหวัดจันทบุรี รวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดสำนักคือ หนึ่ง วัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมือง สอง วัดทรายงาม บ้านหนองบัวอำเภอเมือง สาม วัดเขาแก้วอำเภอเมือง สี่ วัดเขาน้อยท่าฉลับ ห้า วัดยางละหงอำเภอท่าใหม่ หก วัดเขาน้อยอำเภอแหลมสิงห์ เจ็ด วัดเขาจำหั่นอำเภอท่าใหม่ แปด วัดแหลมยางอำเภอแหลมสิงห์ เก้า วัดใหม่ดำรงธรรมอำเภอขลุง สิบ วัดบ้านอีมั่งอำเภอขลุง สิบเอ็ด สำนักสงฆ์สามแยก สถานีทดลองกสิกรรมน้ำตกเขาสะบาบ สำนักเหล่านี้ได้มีพระประจำอยู่ทุกแห่ง ได้ตั้งเป็นวัดถาวรแล้วก็มี ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ก็มี ต่อมาปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้เกิดสงครามอินโดจีน และมหาสงครามโลกครั้งที่สอง ในระหว่างสงครามได้ท่องเที่ยวไปในจังหวัดต่างๆ วกไปเวียนมาอยู่ตลอดเวลา จนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เมื่อสงครามโลกสงบลงแล้ว ก็นึกจะออกไปประเทศอินเดียอีก พอถึงเดือนพฤศจิกายน ก็ได้เตรียมการขอหนังสือเดินทาง การไปประเทศอินเดียครั้งนี้ออกจะยุ่งยาก เพราะสงครามเพิ่งสงบใหม่ๆ พอเตรียมการทำหนังสือขออนุญาต ก็ได้ถามโยมอุปถากและไวยาวัจกร คือคุณอำนาจ ว่ามีมูลค่าปัจจัยอยู่เท่าไหร่ ได้รับตอบว่ามีเจ็ดสิบบาท แต่จะต้องเสียค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เมื่อเป็นอย่างนี้ญาติโยมที่ทราบเรื่องต่างพากันมาร้องทุกข์ห้ามไม่ให้ไป แต่ได้ตอบว่าฉันต้องไป โยมตอบว่ามีเงินเท่านี้ไปไม่ได้ จึงได้ตอบว่าฉันไม่ได้ให้เงินไป ฉันเอาตัวไปต่างหาก เมื่อพูดเช่นนี้สานุศิษย์ก็เข้าใจว่าเราต้องไปจริง ต่างคนต่างช่วยกันบริจาคทรัพย์เป็นค่าพาหนะเดินทาง อยู่มาวันหนึ่ง พญารัตพีธรรมประคันกับนายชำนาญหรือประเสริฐได้เดินทางไปพักอยู่ที่วัด เมื่อได้ทราบว่าเราจะเดินทางไปประเทศอินเดีย จึงได้สนทนากันดังต่อไปนี้ พญารัตพีได้ตั้งปัญหาถามขึ้นสองข้อว่า ท่านจะไปทำไม ธรรมะมีกับตัวเราทุกคน และท่านรู้จักภาษาของเขาหรือ จึงได้ตอบว่า พม่าแขกก็เป็นคนเหมือนอาตมา คนกับคนไม่รู้จักภาษากันมีหรือในโลกนี้ พญารัตพีจึงว่า ท่านจะไปยังไง เงินของท่านมีพอไหม ตอบว่าพอเสมอ ถ้าเงินท่านขาดท่านจะไปได้อย่างไร เงินที่จะขาดไปนั้น มันก็คงขาดเหมือนผ้านุ่งขาด คือค่อยๆขาดทีละช่องทีละตอน ฉันใดอาตมาก็ฉันนั้น ก่อนเงินหมดจะไม่รู้อะไรบ้างหรือ ท่านรู้จักภาษาฝรั่งไหม อาตมาอายุสี่สิบปี ถ้าไปเรียนภาษาฝรั่งหรือภาษาแขก อาตมาเห็นว่าจะสามารถเขียนได้ดีกว่าลูกแขกหรือลูกฝรั่ง ในที่สุดก็หมดโอกาสคุยกัน และพญารัตพีได้พูดขึ้นอีกว่า แกล้งพูดกับท่านเฉยๆ เราจึงพูดว่าสำหรับอาตมาไม่ได้ถือสาเจ้าคุณ แต่ต้องพูดไปอย่างนี้แหละ ต่อจากนั้นญาติโยมพระเณรต่างพากันบริจาคช่วยเป็นค่าเดินทาง ได้มูลค่าทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเศษ จึงได้เดินทางจากจังหวัดจันทบุรีมาพักอยู่ที่วัดบรมนิวาส ได้ติดต่อสถานทูตขอวีซ่าหนังสือเดินทาง ก็ได้รับความสะดวก โดยการอนุเคราะห์ของศิษย์ฝ่ายตำรวจ มี พันตำรวจเอกสุดสงวนตันสติด เป็นผู้จัดการช่วยเหลือ ส่วนการขอแลกเงินตราต่างประเทศ ได้วิ่งเต้นช่วยเหลือกันเกือบไม่สำเร็จ เพราะขณะนั้นราคาเงินปอนด์ในตลาดมืด ขึ้นสูงถึงปอนด์ละห้าสิบบาท แต่อัตราของทางราชการหนึ่งปอนด์ต่อสามสิบห้าบาท การวิ่งเต้นขอแลกเงินตราต่างประเทศนี้ รู้สึกว่ายุ่งยากมาก เกือบเกือบจะหมดหวัง จึงได้ตั้งอธิษฐานจิตว่า เราจะไปเยี่ยมเพื่อนและสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับ เพราะไปมาคราวก่อนยังไม่ชัด จึงอยากจะไปอีกครั้งหนึ่ง ได้ตั้งอธิษฐานว่าถ้าจะไปได้จริงในครั้งนี้ ขอให้มีคนใดคนหนึ่งมาช่วยให้แลกเงินตราต่างประเทศได้สำเร็จ หลังจากที่ได้ทำการอธิษฐานได้สี่วัน นายบุญช่วยสุภศรี ได้โผล่หน้าขึ้นมาถามว่า ท่านพ่อแลกเงินได้หรือยังครับ จึงตอบว่ายังไม่ได้ นายบุญช่วยสุภศรี จึงตอบว่า ผมจัดการเอง จากนั้นเขาได้วิ่งเต้นติดต่ออยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ได้ไปติดต่อกับกระทรวงการคลังกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงมหาดไทย เขาได้หนังสือแนะนำจากเพื่อนฝูงและหนังสือรับรองหนึ่งฉบับ จากอดีตรัฐมนตรีเลียงชัยการสสจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งขณะนั้น ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปติดต่อกับธนาคารชาติ ครั้งแรกไปติดต่อได้รับคำชี้แจงว่า ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะอนุญาตให้แลกได้ นายบุญช่วยจึงได้ปรึกษากับนายจรัสแตงน้อย และนายสมปองจันทรางกูล ซึ่งทำงานอยู่ที่ธนาคารชาติ ตกลงผลสุดท้ายได้มีสิทธิ์แลกเปลี่ยนเงินตราปอนด์ตามอัตราราชการได้ โดยนายจรัสได้เสนอให้ความเห็นสนับสนุนว่าควรให้แลก เพราะเป็นการเดินทางไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ จึงเป็นประโยชน์ส่วนรวมแก่ประเทศชาติและศาสนา จึงแลกเงินปอนด์ได้ทั้งสิ้น เก้าร้อยแปดสิบ ปอนด์ เมื่อแลกเงินตราต่างประเทศได้แล้วก็ได้ไปติดต่อขอวีซ่าหนังสือเดินทางทางด้านกระทรวงต่างประเทศ ก็มีนายประชาโอสถานนท์เป็นหัวหน้าแผนกออกหนังสือเดินทาง ได้ช่วยจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยทุกอย่าง ตลอดจนกระทั่งการติดต่อกับเพื่อน ที่อยู่ประจำในสถานทูตไทยในต่างประเทศ แล้วได้ไปขอวีซ่าที่สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษ เป็นอันเรียบร้อยทุกอย่างในการออกเดินทาง เดือนมกราคมปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้ออกเดินทางจากประเทศไทยโดยเครื่องบิน นางประภาซึ่งเป็นศิษย์ทำงานอยู่บริษัทเดินอากาศไทยจำกัด ได้ช่วยซื้อตั๋วให้ในราคาพิเศษ ได้ส่วนลดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองเวลาประมาณ แปดนาฬิกา การเดินทางครั้งนี้มีพระภิกษุติดตามไปหนึ่งรูปชื่อพระสมุทร มีศิษย์หนึ่งคนชื่อนายธรรมนูญ เวลาประมาณฉันเพลเครื่องบินก็ถึงสถานีการบินเมืองย่างกุ้ง มีเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศพม่า มาต้อนรับที่สนามบิน คือหม่อมหลวงปีกทิพย์มารากุล นายสุปันเสวตมานและนายสนั่น เขาได้พาไปอยู่ในวิหารบนพระเจดีย์ชเวดากอง ได้พักอยู่ในประเทศพม่าประมาณสิบห้าวัน ได้ไปเที่ยวดูสถานที่ต่างๆในเมืองย่างกุ้ง ตอนนี้ ได้เลยเห็นแต่ซากระเบิดตามสถานที่ต่างๆ สงครามกะเหรี่ยงก็กำลังกำเริบอยู่ทางเมืองมันทะเล วันหนึ่งได้ออกเดินทางไปเมืองหงสาวดีเพื่อนมัสการพระพุทธรูปนอนใหญ่ ในตำบลหนึ่ง พบทหารพม่าซึ่งมารักษาการอยู่ในบริเวณนั้น คณะทหาร ได้ให้ความสะดวก เวลาจะไปไหนมาไหนมีทหารติดตามไปด้วยสิบสองคน เวลาที่นอนพัก ในเวลากลางคืนก็เฝ้ารักษาการให้ความปลอดภัย ไปนอนอยู่บนพระเจดีย์มุเตา ซึ่งมียอดหัก เวลากลางคืนได้ยินแต่เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว จึงถามทหารที่ไปด้วยว่ายิงอะไรกัน เขาตอบว่ายิงขู่คอมมิวนิสต์ เวลาเช้ามืดมีหญิงพม่าสองคนมาสนทนาด้วย เกิดศรัทธา ได้นิมนต์ไปฉันที่บ้าน เมื่อได้เที่ยวดูสถานที่ต่างๆในเมืองย่างกุ้งเสร็จแล้ว ก็ตาเตรียม เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศอินเดีย ระหว่างพักอยู่ในเมืองย่างกุ้ง ได้มีพระภิกษุไทยองค์หนึ่งบวชในพม่าชื่อสายหยุด ได้นำไปติดต่อแนะนำให้รู้จักกับเจ้านายพม่า จึงพากันเข้าไปในวัง เจ้าพม่าองค์นี้เป็นลูกสาวของพระเจ้าทีบอกรุงมันทะเล ได้สนทนาเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยให้เจ้าแม่ฟัง เจ้าแม่เล่าขนบธรรมเนียมประเพณีของพม่าให้เราฟัง ระหว่างกำลังสนทนากันเจ้าแม่รับสั่งว่า ฉันเป็นคนไทย เจ้าแม่องค์นี้อายุประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดชันษา เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าทีบอกรุงมันทะเล ได้รับสั่งเป็นภาษาไทยว่า ท่านชอบฉันขนมต้มไหม แต่ไม่อยากพูดกันยาว ฟังเรื่องราวดูแล้ว พม่าเห็นจะได้ตัวไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาแตก เจ้าแม่องค์นี้มีพระนามว่า สุทันตจันทเทวี ได้รับสั่งขอความช่วยเหลือบางอย่าง ว่าเวลานี้ รายได้ขาดไปหมด ขอให้ท่านช่วยบ้าง เราจึงตอบว่าไม่เป็นไร ตากามะอาตมาจะช่วย ที่เป็นดังนี้เพราะประเทศพม่าได้เปลี่ยนแปลงคณะรัฐบาลใหม่ พระบรมวงศานุวงศ์พม่าที่เคยได้รับเงินเดือนถูกตัดหมด จึงไม่มีรายได้ใดๆ ขอให้ท่านสงสารเถิด เพราะเป็นไทยด้วยกัน ถ้าแนะนำให้สถานเอกอัครราชทูตไทยช่วยได้บ้างก็จะดี เจ้าแม่ได้เล่าเรื่องให้ฟังและขอร้องดังกล่าวนี้ ต่อมาจึงได้นำเรื่องเจ้าแม่องค์นี้ไปเล่าให้หม่อมหลวงปีกทิพย์มาลากุลฟัง ท่านผู้นี้มีใจบุญใจกุศลมากทั้งผัวทั้งเมีย ขณะนั้นพระมหิทธาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตหม่อมหลวงปีกทิพย์ได้พาเราไปพบปะสนทนากับพระมหิทธา เมื่อได้พบปะกันรู้สึกว่ามีความดีอกดีใจเหมือนญาติได้พบกัน บรรดาคณะทูตทั้งหมดก็ได้ช่วยเหลือทุกอย่าง ก่อนที่จะออกเดินทางไปประเทศอินเดีย ได้แนะนำให้ความสะดวกทั้งทางราชการและส่วนตัว ปลายเดือนเมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้ออกเดินทางจากเมืองย่างกุ้ง โดยทางเครื่องบินไปถึงสนามบินกัลกัตตาประมาณสี่โมงเย็น กัปตันเครื่องบินลำนี้เคยเป็นเพื่อนรักกัน บัดนี้ได้ถึงแก่กรรมเพราะเครื่องบินตกที่ฮ่องกง เวลาออกเดินทางเขาได้คุยว่าจะให้ขับแบบไหน สูงต่ำโลดโผนก็ได้ เขาได้บอกว่าจะพาขึ้นสูงถึง หนึ่งหมื่น ฟิต ระหว่างเดินทางรู้สึกมีคลื่นมาก บริเวณภูเขาหิมาลัยอากาศหนาวจัด จนกระทั่งนั่งอยู่ที่ห้องกัปตันไม่ได้ ต้องกลับมานั่งที่เก้าอี้แล้วห่มผ้า เมื่อถึงสนามบินแล้ว ต่างคนก็ต่างไป เพราะคนขับมีสิทธิพิเศษไม่เหมือนคนโดยสาร ส่วนเราต้องถูกตรวจค้น ตรวจโรค สำหรับการเข้าห้องมืดเขายกให้เราเป็นพิเศษ ในห้องมืดนี้ ภายในห้องสว่างจ้า คนที่เข้าไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจต้องแก้ผ้าหมด แต่เคราะห์ยังดี มีแขกคนหนึ่ง พอเห็นหน้าเราโผล่เข้าไปในห้อง ใบหน้าก็ยิ้มแย้มใส่เรา แสดงว่าเขาจะช่วยเรา แขกคนนี้เป็นแขกซิก ในที่สุดเขาให้ความสะดวก ข้าวของไม่ต้องตรวจ ได้พักอยู่จนย่ำค่ำ จึงได้มีฝรั่งคนหนึ่งมาขอโทษ และบอกว่าเดี๋ยวรถของบริษัทจะมารับ ต่อมาอีกสักครู่หนึ่งก็ได้ขนข้าวของขึ้นรถยนต์ วิ่งเข้าไปในเมืองกัลกัตตาหลายไมล์ ได้ไปพักอยู่ที่สมาคมมหาโพธิ์ ขณะที่ไปถึงเลขานุการใหญ่ของสมาคม ซึ่งเคยเป็นเพื่อนเก่าไม่อยู่ ได้ความว่าเขานำพระบรมธาตุไปทำการฉลองที่เมืองหลวง แล้วเลยเดินทางไปกัสมีละ พวกพระที่อยู่ที่สมาคมได้จัดแจงให้ความสะดวกทุกประการ เพราะเราเป็นสมาชิกของสมาคมมาหลายปี เขาได้จัดให้ไปพักในตึกชั้นที่สาม ระหว่างที่พักอยู่ได้ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเดินทางอยู่หลายวัน จึงเป็นที่เรียบร้อย ได้พักอยู่ที่สมาคมมหาโพธิ์จนถึงเวลาจวนเข้าพรรษา คิดว่าจะเดินทางไปประเทศลังกา ได้นำดาบไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ปรากฏว่าดาบใบนี้ ธนาคารที่ออกให้ไม่มีสาขาธนาคารในประเทศอินเดีย ธนาคารจึงไม่ยอมให้ขึ้นเงิน เขาชี้แจงว่าต้องไปขึ้นเงินที่สาขาธนาคารกรุงลอนดอน ขณะนี้ชักเกิดความยุ่งยาก ตรวจดูเงินที่ลูกศิษย์เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยรูปี จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบาก ขณะเดียวกันมีเงินปอนด์ติดตัวอยู่ถึงแปดร้อยกว่าปอนด์ แต่ธนาคารอินเดียไม่ยอมรับ เพราะกำลังเกลียดชังอังกฤษ ไม่ต้องการใช้เงินปอนด์ไม่ต้องการพูดภาษาอังกฤษ เว้นแต่จะจำเป็นจริงๆ เราเลยต้องพลอยฟ้าพลอยฝนลำบากกับเขาไปด้วย ในที่สุดได้ตั้งใจสวดมนต์ภาวนา แล้วตั้งอธิษฐานว่า ขอจงให้ข้าพเจ้าได้รับความสะดวกในเรื่องที่เกี่ยวแก่เงินคราวนี้ อยู่มาวันหนึ่ง เวลาประมาณบ่ายห้าโมงเย็น มีคนคนหนึ่ง ชื่อนายถนัดนาวานุเคราะห์ เป็นทูตพาณิชย์ไทย ได้มาเยี่ยมและถามว่า ท่านอาจารย์มีเงินใช้ไหม จึงตอบเขาไปว่ามีไม่พอ เขาจึงได้ล้วงกระเป๋าถวายให้เป็นจำนวน สองพัน รูปี เมื่อได้รับเงินรูปีเรียบร้อยแล้ว ในจนในวันนั้น เพื่อนคนที่เป็นเลขานุการของสมาคมมหาโพธิ์ก็ได้เดินทางกลับมา เขาได้นิมนต์ไปคุยที่ห้องพัก แสดงความดีอกดีใจ แล้วสนทนากันเป็นภาษาบาลี เขาถามว่ามีเงินใช้พอไหม ต้องการเท่าไหร่ ไม่ต้องเกรงใจ เรียกได้ทุกเวลา ได้ตอบขอบใจเขาเป็นภาษาอังกฤษว่า Thank you very much เขาก็ยิ้มตอบ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้รับความสบายใจทุกประการ พอจนเวลาเข้าพรรษา มีพระองค์หนึ่งซึ่งรักใคร่กันมาก เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สารนาถ ชื่อสังฆรัตนะ ได้ชวนไปอยู่จำพรรษาที่นู่น จึงได้ตอบตกลงไปกับท่าน วันรุ่งขึ้น ท่านได้ออกเดินทางไปก่อน ถึงวันสิบสี่ค่ำเดือนแปด เราจึงได้ออกเดินทางตามไป พอดีเพลวันสิบห้าค่ำก็ถึงวัด เพื่อนฝูงได้จัดที่พักให้ตึกหลังใหญ่ มีสี่สิบห้อง อยู่กันห้องละคน แล้วได้อยู่จำพรรษาที่สารนาถนี้ ในระหว่างจำพรรษาได้รับความสะดวกสบาย เพื่อนที่รู้จักกันเมื่อมาครั้งก่อนก็ยังอยู่ การขบฉันก็สะดวก คือในเวลาเช้า เขาได้นำนมโอวัลติน โรตี สามสี่แผ่น มาส่งให้ถึงที่ทุกวัน ฉันเท่านี้ก็รู้สึกอิ่ม แต่พอสายหน่อย เขาก็ให้ฉันข้าวสวย แกงถั่วแกงงา ไม่มีเนื้อสัตว์ ฉันเจ บางวันก็มีอาหารคาว ระหว่างอยู่จำพรรษามีการสวดมนต์เย็น เสร็จแล้วไปนมัสการพระเจดีย์องค์ใหญ่ยอดหักอยู่เหนือวิหาร บางวันก็ไปเที่ยวเมืองพาราณสี ไปเที่ยวโดยสถานที่ของพวกพราหมณ์ วัดทิเบต วัดพม่า วัดฮินดู วัดลังกา จนจวนเวลาออกพรรษาเดือนหงาย สวดมนต์แล้วขึ้นไปนั่งพักอยู่หน้าวิหารคนเดียว การสวดมนต์ก็สวดเหมือนพระไทย แต่เร็วที่สุด วันที่นั่งพักอยู่หน้าวิหารเป็นเวลากลางคืนเดือนหงาย ได้นั่งสมาธิเพ่งมองดูยอดพระเจดีย์ ระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ว่ามีบุญคุณมากต่อพระศาสนา มองเพ่งไปนานๆ เกิดแสงสว่างวูบวาบกระจายตามต้นไม้และพระเจดีย์ นึกในใจว่า พระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าคงมีจริง อยู่มาวันหนึ่งเวลาจวนออกพรรษา เจ้าหน้าที่พุทธสมาคม ได้มานิมนต์ไปรับพระธาตุและพระอธิธาตุของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ซึ่งทางราชการได้นำไปสมโภชที่กรุงนิวเดลี และได้นำส่งกลับมาโดยเครื่องบิน จึงได้พากันไปทำการต้อนรับที่สนามบิน เครื่องบินถึงสนามบินเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ เมื่อเครื่องบินจอดเรียบร้อยแล้ว เขาได้ให้เราเข้าไปรับพระเจดีย์ทองเหลืององค์เล็กๆ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระธาตุพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร จึงได้นำมาถึงพุทธสมาคม แต่ไม่ได้ขอเขาดู เพราะใจรู้สึกเฉยๆ ต่อจากนั้นเขาได้จัดส่งพระธาตุนั้นไปรักษาไว้ที่สำนักงานเมืองกัลกัตตา เป็นอันว่าเราไม่มีโอกาสได้เห็น พอออกพรรษาแล้วก็ได้รับจดหมายด่วนบ้าง ธรรมดาบ้าง ซึ่งส่งไปจากประเทศไทยและประเทศพม่า มีใจความในจดหมายว่า ขอให้เรากลับไปเมืองย่างกุ้งโดยด่วน เพราะเจ้าแม่สุทันตะจันทเทวีได้รับเงินเดือนแล้ว ดีอกดีใจ ลูกชายและลูกสาวของท่านได้ชักชวนเพื่อนฝูงจะสร้างวัดถวายที่เมืองย่างกุ้ง ขอให้รีบมาจัดการ เมื่อได้ทราบดังนั้น จึงได้รีบเดินทางกลับเมืองกัลกัตตา เมื่อมาถึงแล้วได้เตรียมวีซ่าพาสปอร์ตกลับเมืองย่างกุ้ง วันที่ไปถึงเมืองย่างกุ้ง คณะกรรมการสร้างวัดได้พากันไปรับที่สนามบิน แล้วก็พาไปวังเจ้าแม่ในวันนั้น ณ ที่นั้นมีกรรมการนั่งประชุมกันอยู่ประมาณ สามสิบกว่าคน คณะกรรมการประกอบด้วยบุคคลที่เป็นเจ้านาย ข้าราชการ พ่อค้า คหบดี ได้มาประชุมหารือกัน จะซื้อที่ดินถวายให้สร้างวัด ที่ดินที่จะซื้อมีลักษณะเป็นเนินเขาดินสูงๆ มีเนื้อที่ประมาณ เก้า เอเคอร์ เจ้าของจะขายในราคาราว สามหมื่น รูปี เมื่อได้ทราบโครงการย่อๆแล้ว ก็ได้กลับไปพักอยู่ที่พระเจดีย์ตามเคย ต่อมา ได้นำความเรื่องนี้ไปหารือเอกอัครราชทูตไทย ตอนนั้นพระมหิทธา ได้ย้ายไปประจำประเทศอื่นแล้ว คงเหลืออยู่แต่หม่อมหลวงปีกทิพย์มาลากุลดำรงตำแหน่งแทน จึงได้นำเรื่องนี้มาหารือหม่อมหลวงปีกทิพย์ กล่าวว่า เรื่องเช่นนี้ถ้าทำเป็นทางราชการได้จะดีมาก ทางทูตจะได้ช่วยเหลือได้เต็มที่ ความเห็นทางฝ่ายคณะกรรมการก็อยากให้ทางไทยได้ช่วยเหลือ เพราะมีความประสงค์จะสร้างวัดให้เป็นแบบไทยทุกอย่าง ประธานกรรมการเป็นคนแก่อายุมาก เป็นที่เกรงขามของคนในสมัยก่อน เพราะในอดีตเคยเป็นนักการเมืองสำคัญคนหนึ่งของพม่า อายุประมาณเจ็ดสิบปี เป็นอาจารย์ของตะขินนุ นายกรัฐมนตรีของพม่า ในเรื่องนี้เราเองก็นึกว่าคงสำเร็จ ได้ไปติดต่อกับคนไทย ซึ่งอยู่ในเมืองย่างกุ้งหลายสิบคน ต่างคนต่างพากันดีอกดีใจ อยู่ต่อมาไม่นานก็ได้รับจดหมายจากกรุงเทพบ่อยๆ ได้ทราบข่าวเรื่องไม่สู้ดีบางเรื่อง เกี่ยวถึงนายบุญช่วยสุภศรี จึงได้คิดกลับประเทศไทย เพื่อจะได้มาติดต่อกับคณะรัฐบาลไทยและคณะสงฆ์ไทยให้ทราบเรื่องด้วย เดือนธันวาคม พอศอสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้โดยสารเครื่องบินจากสนามบินย่างกุ้งถึงกรุงเทพ ตอนนี้พระที่ได้ติดตามไปได้กลับมาก่อนหลายวัน ได้มาพักอยู่กับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วน ที่วัดบรมนิวาส และได้นำเรื่องการสร้างวัดที่เมืองย่างกุ้งกราบเรียนสมเด็จ สมเด็จได้ตรึกตรองอยู่เป็นเวลาหลายวัน เกือบเกือบจะได้รับอนุญาตให้เดินทางไปประเทศพม่าอีก ก็เผอิญมีเรื่องบางอย่างแทรกซึมเข้ามา คือมีพระสงฆ์บางรูป เมื่อได้ทราบข่าวว่าจะตั้งวัดขึ้นในเมืองย่างกุ้ง ก็ได้แสดงตัวติดต่อเป็นเจ้ากี้เจ้าการ เขาแสดงความหมายว่า พระอาจารย์ลีทำไม่สำเร็จนอกจากเขา เรื่องนี้ทางเมืองย่างกุ้งได้มีจดหมายมาบอกข่าวอย่างนี้ เขาจะรู้ได้อย่างไรไม่ทราบ พระองค์ที่แสดงตัวเป็นเจ้ากี้เจ้าการนี้เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทรงสมณศักดิ์ ซึ่งอยู่ในพระนครนี้เอง เมื่อได้รับทราบเรื่องราวเช่นนี้เราก็ปล่อยมือไม่เกี่ยวข้อง โดยได้มีจดหมายไปถึงเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศพม่าขอถอนเรื่องนี้ ในที่สุดเรื่องนี้เป็นอายุติกันไป จนกระทั่งทุกวันนี้ ก็ไม่เห็นมีใครไปก่อสร้างขึ้น เมื่อเหตุการณ์ได้เป็นไปดังที่กล่าวมาแล้ว จึงได้ออกเดินทางจากวัดบรมนิวาส กลับไปเยี่ยมญาติโยมที่จังหวัดจันทบุรี ระหว่างนี้ได้มีคนบางจำพวกซึ่งอิจฉาริษยาพยาบาทเรา ได้หาเรื่องทำลายชื่อเสียงเกียรติคุณทุกวิถีทาง มีอยู่มากมายหลายคน แต่จักไม่ขอกล่าวชี้ตัวเพราะถือเสียว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้ช่วยสร้างความดีให้แก่เรา เรายิ่งมีมานะสูงขึ้นทุกทีทุกที อยู่มาจนจะเข้าพรรษา เขาได้เดินทางจากจังหวัดจันทบุรีกลับมาพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสตามเคย แล้วได้เดินทางออกไปอบรมญาติโยมที่วัดเสน่หาจังหวัดนครปฐม ต่อจากนั้นได้ไปพักอยู่ที่วัดประชุมนารีจังหวัดราชบุรี ที่วัดนี้มีเจ้าจอมทรัพย์วัฒนาเป็นประธาน ได้ไปนิมนต์มา ได้ไปพักอยู่ที่วัดนี้หลายวัน ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เช้าวันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบปีเข้ามานั่งอยู่หน้าธรรมาสน์สักครู่หนึ่งก็เกิดอาการชัก จึงได้ทำน้ำมนต์รดให้ ไล่เลียงถามดูได้ความว่า มีปีศาจตัวหนึ่งเป็นผู้ชายได้ถูกฆ่าตายโหง ได้อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ แล้วได้เข้าสิงคน จนเกิดมีโรคขึ้นในตัว เป็นปุ่มแผลโตเท่านิ้วหัวแม่มือ พอทราบเรื่องราวอย่างนี้ เราก็ไม่มียาอะไร เวลานั้นกำลังนั่งฉันหมากอยู่ จึงเอาชานหมากขว้างไปให้เขากิน อาการที่เป็นปุ่มแผลในตัวก็หายไป ได้ปรากฏเหตุการณ์อย่างนี้ถึงสามครั้ง และมีคนเห็นอยู่หลายคนด้วยกัน